คำถามยอดฮิตที่เวลาไปลงพื้นที่จะเจอทุกวันก็คือ ทหารมีไว้ทำไม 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 วันหนึ่งจะเจอไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้ง ซึ่งทุกครั้งไอจะไม่หนีนะคะ ไอจะตอบ จะมาแจกโพยค่ะ ให้กับ voter พรรคประชาชนที่ต้องตอบคำถามคนใกล้ชิดว่า ไปเลือกพรรคประชาชนมันได้ยังไง มันด้อยค่าทหาร ทหารมีไว้ทำไม มันตัดงบกองทัพนู่นนี่นั่น สรุปพวกมึงรู้หรือยังว่าทหารมีไว้ทำไม รู้แล้วค่ะ พวกเรารู้ตั้งนานแล้วค่ะ ทหารมีไว้ป้องกันประเทศ มีไว้ป้องกันอธิปไตย มีไว้ดูแลความมั่นคงภายนอกของประเทศ แต่ไม่ได้มีเอาไว้ให้ใช้ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหญ้า หรือเอาไปซักกางเกงในให้เมียนาย ไม่ได้มีหน้าที่ไปถูกใช้แรงงานฟรีๆ ยกตัวอย่างเช่น ไปเติมน้ำมันให้กับปั๊มนายพล ที่สำคัญไม่ได้มีหน้าที่ในการบริหารประเทศ ไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะไปบริหารสนามกอล์ฟ สนามมวย โรงแรมรีสอร์ท และไม่ได้มีหน้าที่ในการบริหารสถานีโทรทัศน์ทีวีกองทัพบกช่องห้าที่สำคัญนะคะ ทหารชั้นผู้น้อยก็ไม่ได้มีหน้าที่ไว้เป็นกระสอบทราย ให้ทหารชั้นผู้ใหญ่ระบายอารมณ์ แล้วพวกมึงตัดงบทหารทำไม ตอนเป็นพรรคก้าวไกลพวกเราเสนอให้ตัดงบกลาโหมจริงค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงโควิด แล้วก็เข้าสู่ช่วงฟื้นฟู ทุกๆประเทศที่เขายึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นหลัก จะต้องมีการเสนอตัดงบประมาณของหน่วยงานต่างๆ ที่ยังไม่ได้จำเป็นเร่งด่วนในช่วงเวลานั้น เพื่อเอามาใช้พยุงเศรษฐกิจ แล้วก็เยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดก่อน ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันต้องใช้งบประมาณมหาศาล ตอนนั้นก็เรียกได้ว่าประเทศเรากระเป๋าฉีก ดังนั้นพวกเรายืนยันนะคะว่าสถานการณ์นั้นมันจำเป็นต้องตัดงบกองทัพจริงๆ ทุกหน่วยงานก็โดนหมดเลย โกหก พอเข้าสู่ช่วงเลือกตั้งมึงก็มาหวนทหาร บอกว่าไม่ตัดงบทหารที่ผ่านมามึงเคยสนับสนุนอะไรเขาบ้าง ย้อนเวลากลับไปตั้งแต่พรรคก้าวไกลจนมาเป็นพรรคประชาชน พวกเราสนับสนุนให้กองทัพซื้ออาวุธที่สมเหตุสมผล ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบกริปเพนหรือว่าการเสนอให้ซื้อเรือฟริเกต ซึ่งทุกคนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าปี หกเจ็ด เนี่ยกองทัพบกเขาอยากจะซื้อเรือฟริเกต ก็เสนอเข้ามาในสภา แต่ถูกอนุกรรมาธิการงบประมาณตัด ซึ่งคนที่ตัดเนี่ยเซอร์ไพรส์ไม่ใช่พรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคประชาชน แต่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลสมัยนั้นพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคภูมิใจไทย ตัดงบเรือฟริเกต ซึ่งประธานกรรมาธิการทหารของเราค่ะ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรหนึ่งเดียวที่ออกมาปกป้องเรือฟริเกต อภิปรายคัดค้านอย่างรุนแรงทั้งในห้องแล้วก็ในสภาว่าไม่ให้ตัดงบเรือฟริเกต มันจำเป็นจริงๆกับเรื่องความมั่นคงทางทะเล กูไม่เชื่อมึงไหนหลักฐาน นี่นะคะหลักฐานเอกสารที่พี่วิโรจน์ทำส่งถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารบอกว่าอยากให้จัดหาเรือฟริเกตจากหนึ่งลำเนี่ยให้เป็นสองลำได้ไหมงบประมาณในปีนี้ แล้วก็บอกว่า อยากให้ทำตามสมุดปกขาวก็คือว่าให้จัดซื้อเรือฟริเกตทั้งหมด แปดลำอืม นี่โพสต์ไว้ในเฟซไปดูได้ เอกสารราชการนะคะ ไม่ปลอม ลงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด พวกมึงมันชอบด้อยค่าทหาร ถ้าจะบอกว่าเราด้อยค่านายพลที่มันมีจำนวนมากเกินไป แล้วก็มาเสวยสุขอยู่บนสวัสดิการที่มันเกินจำเป็นเกินสมควร แล้วก็ด้อยค่าพวกทหารที่ทำทุจริตคอร์รัปชันก็ อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ไม่ใช่กับพ่อแม่พี่น้องทหารชั้นผู้น้อยแน่นอนค่ะ ดิฉันพูดไว้นานแหละ ทุกวันนี้เงินเดือนทหารหมื่นกว่าบาท เข้าบัญชีจริงๆสี่พัน เงินหายไปไหนไม่มีใครอยากรู้ มีแต่พรรคประชาชนที่ตามล่าหาความจริง งบประมาณสองแสนล้านหายไปไหนใช้คุ้มหรือไม่ ไม่มีใครสนใจ เพราะแค่ได้บริจาคก็สบายใจแล้ว เนี่ย มีอยู่พรรคเดียวที่ออกมาพูดเรื่องทหารชั้นผู้น้อยโดนหักเงิน คุณพี่บอกว่ารักทหารเชียร์ทหารกันน่ะ ได้ติดตามการโกงโควต้าหวย องค์การทหารผ่านศึกบ้างไหม ไอซ์กับธนเดชเป็นสสสองคนในสภา สิบกว่าปีที่ผ่านมามีเรื่องนี้เกิดขึ้นตลอด แต่มีสสแค่สองคนในสภา ที่พูดเรื่องการโกงโควต้าหวยในองค์การทหารผ่านศึก คือด้อยค่าอย่างไร คนที่บอกว่าเป็นกูรูทางการเมืองติดตามการเมืองมานานเนี่ย บอกหน่อยว่าไอ้เรื่องการโกงโควต้าหวยทหารผ่านศึกเนี่ยสิบกว่าปีที่ผ่านมาเคยมีใครมาพูดเรื่องนี้ไหม หรือเรารู้อยู่ว่ามันมีทุจริตในกองทัพ มีการมุบมิบของทหารชั้นผู้น้อยไปทำตรงนั้นตรงนี้ มีการเก็บบัตรนู่นนี่นั่น มีพรรคไหนเคยออกมาพูดไหมก่อน อืมส่วนใหญ่นะคะ เวลาตอบมาถึงตรงนี้ เดินหนี <laughs> เดินหนีเลยก็คือไม่คุยด้วยแล้ว